สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเจอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ กับบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยว มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่นะครับ จังหวัดนครนายกนะครับนะ เดี๋ยวผมให้พี่น้องรับชมบรรยากาศนะครับ การเดินทางไปพร้อมๆ กันครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่นะครับ จังหวัดนครนายก เป้าหมายก็คือสวนลุงเล็กนะครับ ภูเขาข้างหน้านี่ก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มื้อนี้มาไกลแหน่จักหน่อย ไกลเติบเลยล่ะ บ่แม่นไกลแหน่จักหน่อยนะครับ ภูเขาสวยๆ เลย เรียงรายสลับซับซ้อนกัน ใกล้จะฮอด ใกล้จะถึงแล้วล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวถึงสวนลุงเล็กนะครับ ผมก็จะบันทึกคลิปอัปเดตนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมกันอีก เส้นทางการมาก็เปิด GPS มาโลดเด้อครับ อธิบายบ่ถืก ไกลแฮง เข้าไปนี่อุทยานวังตะไคร้เด้อครับ แต่วังรถบัสออกมาเมื่อกี้นี่ สวนลุงเล็กนี่จะเข้าได้หรือเข้าบ่ได้ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันนะครับพี่น้องนะ รถสิหลายบ่ คนสิหลายบ่นะครับ คนหลายรถหลายก็เข้าบ่ได้ก็วนออกมาคือเก่าล่ะครับพี่น้องนะ นำสองข้างทางนะครับ เขาเจ้าก็เล่นน้ำกันสนุกสนานนะครับ บ้านนานะครับพี่น้อง บ้านนานครนายก แล้วผมก็จะเลี้ยวข้างหน้านี้นะครับ เลี้ยวขวาลงไปนะครับพี่น้อง น้ำตกนางรองนะครับ เลี้ยวขึ้นไปทางเขื่อนขุนด่านปราการชลเลยนะครับพี่น้องครับ เลี้ยวเข้าไปฝั่งทางในนี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นทัวร์นำเที่ยวนะครับ บ่ทัวร์นำเที่ยวก็เป็นรถบริษัทนะครับ ที่ว่าพาพนักงานหรือว่าพาทีมงานมาเที่ยวนะครับ ภูเขาสวยงามอีหลีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปฝั่งนี้นะครับพี่น้อง ตอนนี้ชมท้ายรถทัวร์ไปก่อน ตอนนี้นะครับผมเลี้ยวเข้ามายังนะครับ ทางขึ้นเขื่อนนะครับพี่น้อง ขึ้นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ อยู่จังหวัดนครนายก เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป สวนลุงเล็กนะครับ บ่ได้ขึ้นไปเขื่อนเด้ นะครับ ผมสิพาพี่น้องไปสวนลุงเล็กก่อนนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะ เข้าไปเขื่อนนะครับ เขื่อนขุนด่าน ปราการชลนะครับ พี่น้องครับ ตรงนี้เขาจะเอาปิดนะต้องไปกลับรถแล้วก็วนมาเข้าตรงของฝากนี่นะครับ เขาปิดจุดกลับรถนะครับ โอ้โห คนต่อแถวเขายาวเหยียดเลยครับพี่น้องครับ เขาได้บ่เนาะผู้ขานี่เนาะ ยังบ่ได้ขึ้นไปเขื่อน <laughs> ปาดพี่น้อง รถต่อแถว โอ้เขื่อนครับพี่น้องครับนี่ครับ มาฮอดแล้วก็มาเขื่อนก่อน <laughs> ยังเข้าไปสวนลุงเล็ก
อืม
นี่นะครับ ผมก็ว่ามันสิไกลผมก็บ่เคยมาเที่ยเด้อครับพี่น้องครับนี่ สันเขื่อน
ปีเท่านี้
โอ้อลังการยิ่งใหญ่แฮงครับ ผมก็บ่เคยมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปถ่าย คลิปถ่ายรูปก่อน
สร้าง
ไปทางไหนล่ะเหรอขึ้นเขื่อนบ่เหรอ
ไปนำเขาเจ้า
ขึ้นเขื่อนก่อนบ่เฮา
อืม
ไปครับพี่น้องครับผมสิพาขึ้
ทางขึ้นสันเขื่อน
นสันเขื่อนไปหาถ่ายรูปชมวิวก่อนครับจังลงมานะครับ
ไป เกียร์ต่ำ
ได้มาแล้วเด้พี่น้องครับ ก็ต้อง พาเที่ยวชมตัวครับบัดนี้ ห้ามแซงเด้อครับมีป้ายห้ามแซง ได้มาแล้วก็ต้องขึ้นมาเบิ่งนะครับ สั้นแห้งเลยพี่น้องครับ โอ้วิวสวยครับ ผมแนะนำให้มาเช้าสุดเลยนะครับ อันนี้มันสวยแล้วครับพี่น้อง4 โมง4 5 โมงเช้าแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะขึ้นมาคือเก่า ขึ้นมาชม บรรยากาศอยู่เทิงสันเขื่อนนะครับ ดอกคูณนะครับ ดอกคูณ ดอกรวงผึ้งนะครับ พี่น้องครับ โอ้ พี่น้องครับ พู้นนะ สวยคักเด้อพี่น้องเด้อ ลงเกียร์ต่ำมันก็ขึ้นภู
แนมลงไปวินเลยว่ะ
นี่เป็นอีกทริปหนึ่งนะครับ ทริปที่แบบ ถือว่าเป็นทริปเซอร์ไพรส์ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็บ่ได้ตั้งหลักว่าสิมาเขื่อนเด้ครับ ว่าสิมาสวนลุงเล็ก สวนลุงเล็กกับเขื่อนมันก็อยู่ติดกันพอดีเนาะครับเนาะ โอ้ย พี่น้องครับ เขาใหญ่พุ้นนะ บรรยากาศดีแฮงครับ มีพี่น้องมีเวลามีโอกาสนะครับ มีวันหยุดก็มาได้นะครับ นี่นะครับ โอ้ รถหลายแฮง คนก็ขึ้นมาหลายนะครับ ขึ้นมาเที่ยวหลายอยู่นะ ผมก็จะจอดรถไว้ย่างเด้บัดนี้ โชคดีมีคันฮ่มติดรถอยู่พี่น้อง นี่ครับ ถึงแล้วสันเขื่อน ที่เขามองขึ้นมาแหละครับพี่น้อง ขี่รถเราก็มองขึ้นมาแล้วก็เห็นแบบป้ายหนังสือนะ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ แล้วเราจะลงไปถ่ายรูปข้างล่างอีก มื้อนี้เบิดมื้ออีกคือเก่าครับ บ่ฟ้าว นี่เนี่ยหม่องจอดรถอีกหม่องหนึ่ง ไปครับ คนนี่ก็เก่งเก่งเลยนะครับ คิดได้เนาะ เอาภูเขามาเป็นเขื่อนกั้นน้ำเนาะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เฮาเนาะครับ พี่น้องครับ
มีรถเที่ยว
เอาครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมหาหม่องจอดรถก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมหาที่จอดรถได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ ชมวิวบริเวณนะครับ สันเขื่อน เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นบริเวณเขื่อนนะครับ บริเวณสันเขื่อนนะ ตรงนั้นจะเป็นสปริงเวย์นะครับพี่น้องครับ น้ำแห้งลงหลายนะครับ น้ำนี่แห้งลงไปหลายเติบเลยล่ะ เบิ่งระดับน้ำครับ ยังบ่หลายเลยครับพี่น้องพูนทางไอ้ หางเขื่อนพุ่นนะครับเริ่มแห้งแล้ว อันนี้หน้าเขื่อนเด้อครับ น้ำนี่ลดลงไปหลายเติบเลยล่ะ มีรถให้เช่าด้วยครับพี่น้องครับ ให้เช่าครับให้เช่าขี่ เป็น ครั้งแรกนะครับที่ผมได้มานะครับเป็นครั้งแรก ที่ผมได้พาพี่น้องมาเที่ยวอยู่ ที่ เขื่อนขุนด่านปราการชลแห่งนี้นะครับ นี่นะครับป้ายเขื่อน เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ นะนักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปกันเต็มเลยล่ะพี่น้อง น้ำแห้งลงคักแห้งลงแบบ รู้เลยว่าแห้งนะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับ คนมาถ่ายรูปเต็มเลย มีเรือนะครับพี่น้องมีเรือให้ขี่ให้เช่าขี่นะครับ ต้องย่างลงไปพูนนะครับ มีบันไดให้เดินลงไป ข้างล่างนะครับ แล้วผมก็จะพาพี่น้องนี่ละย่างชมไปเรื่อยๆจนไปถึงสันเขื่อนพุ่นแล้วนะครับพี่น้องครับนะมีรถขี่เด้แต่ว่าผมยังบ่ได้ ขี่รถนะครับ ผมพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศ บริเวณเขื่อนนะครับ มีเรือให้ขี่ชมเขื่อนเด้พี่น้อง อุ้ยสูงใหญ่แห้งเลยพี่น้องครับ ความสูง91เมตรนะครับ ตามที่เพิ่นเขียนไว้ตัวหนังสือสีแดงนะครับ91เมตร
ความสูง
นี่ใครเนี่ย ไปผมพายางไปเรื่อยๆครับ คนก็มาหลายนะครับมาเที่ยว นี่นะครับพี่น้อง ความสูงที่เขียนไว้91เมตรนะครับ นะครับ91เมตรนะครับพี่น้องครับ ความสูง นะครับ อุ้ยน้ำแห้งลงหลายครับ ไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพา ย่างไปข้างหน้าเขื่อน ตอนนี้อยู่บนสันเขื่อนนะครับสันเขื่อนเลยแหละครับนะ อันนี้เป็นข้างล่างนะครับ นี่เป็นด้านหลังที่เขาพองน้ำออกนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะลงไปด้านล่างหมดแล้วครับ
ช่วงเช้าๆอ่ะเขาปล่อยน้ำไปมันใสอยู่นะ ใสอยู่แต่ว่าคนเล่นเยอะมันก็
นี่นะครับพี่น้องครับ อู้ยสั่นแห้งเลยพี่น้องเลย มีรถนะครับ มีรถนำเที่ยวนะครับพี่น้องครับ คุณนะครับ รถนำเที่ยวนะครับแล้วก็มีรถกอล์ฟให้เช่านะครับน่าจะให้เช่าแล้วพี่น้อง เช่าครับ ชม บริเวณสันเขื่อนนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งด้านหลังเขื่อนนะครับตรงที่เขาปล่อยน้ำนี่นะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ ที่เขาพองน้ำออก ใหญ่แห้งสวยแห้งนะครับ ครับพี่น้องครับฝั่งนี้จะเป็นด้าน หลังเขื่อนนะครับพี่น้อง เป็นเขื่อนซีเมนต์ขนาดใหญ่นะครับของ ประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งก็ว่าได้นะครับตอนนี้ เขาก็พองน้ำออกแต่ ด้านล่างนะครับน้ำมันต่ำกว่าระดับสปริงเวย์นะครับเป็นบรรยากาศ หลังเขื่อนนะครับนะผมยืนอยู่จุดที่ตรง นี้นะครับพี่น้องเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เขื่อนคอนกรีตบดอัดนะความใหญ่ความยาวนะครับบดอัด ยาวที่สุดในโลกนะครับพี่น้องครับ เป็นเขื่อนคอนกรีตนะครับบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องลงไปด้านล่างนะครับพี่น้อง บรรยากาศ ร่มรื่นเย็นดีนะ ไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับเมื่อกี้นะครับผมอยู่บนสันเขื่อนนะครับนะตอนนี้ผมพาพี่น้องลงมาอยู่ด้านล่างเขื่อนแล้วนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งทางพุ่นนะครับพี่น้อง ตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้วนะครับรถจอดเต็มเลยนะครับ ลานรถกว้างขวางนะครับพี่น้องห้องน้ำสะดวกสบาย เดี๋ยวผมจะพาไปชมหม่องเขาปล่อยน้ำพุ่นครับ ไปครับพี่น้อง ตรงสปริงเวย์นี่น้ำบ่มีแล้วครับ น้ำลดมาอยู่ระดับครึ่งหนึ่งของเขื่อนแล้วนะครับ ปล่อยแค่น้ำด้านล่าง ฝั่งทางพุ้นจะเป็นโรงไฟฟ้านะครับ พลังน้ำ ตรงที่เขาเจ้าปล่อยน้ำออกมาอยู่นะครับ คนหลายแฮงนะ มาเล่นน้ำคลายร้อนกัน
หนูว่าอยู่กับพี่ตั้ง
ไปครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กะผมโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ กะพาพี่น้องมาอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ สิพาพี่น้องไปเที่ยวสถานที่ใด ไปชมสถานที่ใดนะครับ ก่อนที่จากกันก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์ให้กับช่องนะครับ YouTube ช่อง Facebook นะครับ ของโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ พี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ